ก็สวัสดีครับ ผมจะพามาดู ตัว probe นะครับ ที่เราจะเซตหา จุด center นะครับของแกน Rotary นะครับ มันสะดวกมากนะครับ ถ้าเรามี probe ที่เราจะหานะครับ ที่เราจะหาก็คือ จุดตรงกลางตรงนี้เนี่ย จุดตรงกลางเนี่ย center ระหว่างตรงกลางของแกนเนี่ย นะครับ เพื่อจะเอาไว้ตั้งงาน อันดับแรกเราก็ต้องเซตเราเซตแกน Z ก่อนก็ได้ครับ เซตแกน Z แล้วก็มาเซต ด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปบวกลบเอา หรือว่าเราใส่ค่า offset เข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตอนนี้เครื่องอยู่ที่ระยะ 00 นะครับ 00 ผมจะใส่เป็น แกน Z ก่อนนะครับ ได้แกน Z แล้วนะครับ ต่อไปเราจะหาแกน x แกน x นะครับ แกน x แล้วก็มาใช้หน้าต่าง probe นะครับ ก็คือเราจะหาตัว x บวกนะครับ x บวกให้มัน หาเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ให้มัน set zero เลยนะครับ ตอนนี้ผมให้มันเคลียร์ระยะออกมาที่10 มิล diameter ของ probe เนี่ยอยู่ที่2มิล ผมให้มัน set zero ตรงขอบเลยนะครับ มันก็จะเลื่อนออกมาที่11 มิล โอเคนะครับ แล้วผมจะกดเลยนะครับ เราก็จะได้แกน x ที่ -11 ทีนี้แกนของเราเนี่ยมันเป็นแกน 12 มิล เราตรงกลางก็จะเป็น 6 ใช่ไหมครับ เราก็จะใส่ค่าเป็น -17 -17 โอเค ทีนี้ผมจะให้มันวิ่งไปที่ x 0แล้วก็ z 0นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนเครื่องให้มัน พ้นตำแหน่งก่อน เราจะไปที่ x 0 z 0นะครับ เพื่อดูว่ามันจะได้ไหม x 0 z 0 ฟีด500นะครับ โอเค ตอนนี้ที่ x 0 z 0แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเลื่อนแกน y เพื่อที่จะให้มัน มาชนยันศูนย์ด้านหลังว่ามันจะ ได้ตำแหน่งไหมนะครับ นี่ครับ เป๊ะเวอร์ครับ โคตรโหด Maker Custom ครับ ขอบคุณมากครับ